เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังมีไวรัลสุดฮิตเป็นคาถาเรียกที่จอดรถ
อืม คาถาเรียกที่จอดรถ
อุ๊ยอุ๊ยอยากรู้อยากรู้ <chuckles> อยากรู้
เฮ้ย
<laughs> คือจะบอกว่าอย่าเรียกว่ามันเป็นบทสวดหรือว่าอย่า
อ่า
อืม
เรียกว่ามันเป็นแบบคาถาอะไรเลยนะคะเพราะมันคือคำสั้นๆแต่ powerful มาก
อืม
เฮ้ย
อืม
พูดคำว่าพี่จักริด
พี่จักริด
ฮะ คือใคร
ใคร
พี่
<chuckles> เดี๋ยว
อะ
จักริด
คือใครอะ
พี่จักริดเนี่ยเหรอ
อ๋อเป็นคนที่จะไปจอดรถให้ใช่ไหมคะ
พี่จักริดพี่จักริดพี่จักริด ไม่ใช่พนักงานวาเล่
วาเล่ <chuckles> ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่ใช่พี่รปภ.ที่จะแบบว่าทั้งนี้ครับไม่ใช่
อ่
อ๋อ
พี่จักริดพี่จักริดเนี่ยนะคะเขาก็มีตำนานเล่าขานกันมา
า
อืม
อืม
เกี่ยวกับคำว่าพี่จักริดมีอยู่2ตำนานด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ตำนานแรกนะคะเป็นเรื่องลี้ลับสักนิดหนึ่ง
อืม
อืม
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็มาจอดรถที่ห้างตามปกตินี่แหละชื่อคุณจักริดคุณ
อืม
อ่า
จักริดก็มาจอดรถเข้าห้างธรรมดาปกติแล้วตัวเนี่ยก็ออกไปทำธุระข้างนอกกลับมาห้างปิดก็เลยเหมือนเดินกลับเข้ามาในห้างแล้วก็มารออยู่ในรถแล้วก็หลับแล้วก็รอห้างเปิดปรากฏว่าเสียชีวิต
โอ้ย
อ้าว
คุณจักริดเสียชีวิตนะคะ
อ๋อ
พอเสียชีวิตเสร็จเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าอะว่าถ้าสมมติใครอยากได้ที่จอดรถก็ให้เรียกหาคุณจักริด
อืม
จะดีเหรอ
คุณจักริด
นั่นน่ะสิ
พี่จักริด พี่จักริดพี่จักริดพี่จักริด
อืม
แล้วก็ได้แต่ ตำนานที่สองเกิดมาจากเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างน้องพิมฐา
อ๋อ
น้องพิมฐาเนี่ยนางก็แบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยแหละ
อืม
หาที่จอดรถไม่ได้ นางก็เลยพูดคำว่าพี่จักริด
อืม
ทันใดนั่นเอง ได้ที่จอดรถ
ฮะ
เฮ้ย
คนก็เลยสงสัยว่าอุ๊ยพี่จักริด
ศักดิ์สิทธิ์
Amazing มากแค่พูดคำว่าพี่จักริดเธอได้ที่จอดรถเลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยถามว่ามันคือคาถาอะไรน้องพิมฐานะคะก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่คาถามันเป็นชื่อเพื่อนของคุณพ่อเพื่อนคุณพ่อของน้องพิมฐาชื่อจักริดนะคะแต่ว่าเป็น
อ๋อ อ๋ออ่ะ อืม
อืม
คนที่มีวาสนาดีเรื่องจอดรถเนี่ยมันเป็นเรื่องบุญวาสนานะคือไม่ว่าจะที่จอดยากแค่ไหนเนี่ยเพื่อนคุณพ่อที่มีชื่อว่าคุณจักริดเนี่ย
จริง ค่ะ
ต้องหาได้
ก็จะหาได้ตลอด
โอ้โฮโอเค
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะคะเกี่ยวกับโลกไวรัลที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้กับคาถาหาที่จอดรถพี่จักริดค่ะ
อืม <chuckles>